สุดช็อก เสนาโค้กป่วยมะเร็งตับระยะสุดท้าย ประกาศขายบ้านใช้หนี้และรักษาตัว เสนาโค้กป่วยมะเร็งระยะสุดท้าย เจอพิษโควิดซ้ำ ประกาศขายบ้านที่ยังผ่อนไม่หมด เพื่อใช้หนี้ธนาคารรักษาตัว นักแสดงรุ่นใหญ่นักจัดรายการจากรั้วจุฬา เสนาโค้กสมชายเปรมประภาพงษ์ป่วยเป็นมะเร็งตับระยะสุดท้าย จำเป็นต้องเข้ารับการรักษาตัวโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า มีใบสั่งตัวจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภรรยาเผยอาการล่าสุดไม่สู้ดีนัก โดยเสนาโค้กโดนมะเร็งตับคุกคาม ตามมาด้วยพิษเศรษฐกิจในยุคโควิด -19 หมดหนทางขนาดต้องประกาศขายบ้านที่ยังผ่อนไม่หมด เพื่อใช้หนี้สินให้แก่ธนาคาร ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด